เครื่องปรุงก็มีผงชูรส น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้า
กระทับชี
มีดคมมากเลยค่ะ ทำส้มตำ <laughs> สุดยอดค่ะ อันนี้ปู ไม่มีปูนะคะวันนี้ ตำปลาร้าอย่างเดียว แซ่บๆ นัวๆ โอ้โห เลิศเลิศ อันนี้ก็คือเราปรุงเรียบร้อย มะเขือเทศ มะนาว จ้ะ อันนี้ตำปลาร้าอย่างเดียวนะคะ ไม่มีปู แซ่บๆ นัวๆ จ้า แซ่บๆ โอ้โห สีสันน่าทานมากเลยค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บเวอร์ นี่จะเป็นไก่ยอลวกนะคะ ซื้อมาหนึ่งแท่ง ขนมจีน หอมแขก ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ผักกาดขาว อันนี้เราจัดถาดไว้รอนะคะ เพื่อที่จะใส่ส้มตำปลาร้าแซ่บๆ จ้า เดี๋ยวลองมาทานด้วยกันนะคะ เทใส่ถาดนะคะ ผักที่เตรียมไว้ โอ้โห ส้มตำปลาร้านะคะ วันนี้อร่อยมากค่ะ แซ่บๆ ค่ะ วันนี้ตำใส่พริกแห้งนะคะ สีสันจะได้สวยงาม เราก็เลือกพริกแห้งที่ว่าเผ็ดปานกลางนะคะ วันนี้ส้มตำปลาร้านะคะ ใส่พริกแห้ง เราเทใส่ถาดนะคะ อันนี้เอาไว้รับประทานกันนะคะ ช่วงเที่ยงแซ่บๆ ค่ะ
เอาก็เก็บแต่กินออกนะ ก็เอาเก็บไว้ก่อน
มาค่ะ นี่จัดเป็นคำนะคะ ส้มตำ อร่อยอร่อย ใส่หอมแขก แซ่บๆ ค่ะ มาค่ะ มาทานส้มตำกับยายๆ เมนูผักกาดขาวนะคะ แซ่บๆ ค่ะ ขนมจีน คำโตๆ อร่อยอร่อยค่ะ